ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะมาฟังกันเลย หยุนโม่ พี่คิดถึงผมไหม <laughs> เรื่องครั้งก่อนเคลียร์แล้วใช่ไหมฮัลโหล กดวาง ไปสืบมาไอเด็กหยุนโม่นั่น ช่วงนี้มันทำอะไร หากเราตรวจสอบอย่างอย่างหยาบคายเกินไป เราอาจเตือนเจ้านายหนุ่มของตระกูลหยุน มันยากที่จะอธิบาย ฉันจะให้โบนัสเพิ่ม รับทราบครับท่านประธาน ลู่เจ้าเหยียนนายเห็นโทรศัพท์ฉันไหม ฉันไม่รู้ว่าเอาไปวางไว้ที่ไหน หล่นอยู่ที่โซฟา โอ้ นายไปได้ นายไปได้แล้ว คุณยังไม่ได้จัดการเอกสาร นอกจากนี้ยังมีการประชุมที่ถูกผลักกลับไปแล้วสามวันแล้ว วันนี้คุณจำเป็นต้องไป อะไรกัน ทำไมถึงมองฉัน มาที่ ทำไมถึงมองมาที่ฉัน ถ้านายมีธุระนายก็ไปจัดการก่อน ฉันอยู่คนเดียวได้ รู้สึกผิด งั้นให้ฉันไปด้วยเป็นเพื่อนไงล่ะ ยังไม่เคยเห็นบริษัทนายพอดีเลย อืม โอเค แผนสำเร็จ ชุบ มันสูงมากขนาดของมันเป็นสองเท่าของลั่วกรุ๊ป ซึ่งปลูกสร้างทั้งหมดนี่เป็นของลั่วกรุ๊ปหรอ ลั่วกรุ๊ปขยายเกินกว่าอาคารเดียว คุณเป็นพนักงานต้อนรับของลั่วกรุ๊ป ตอนนี้คุณจะมีโอกาสตรวจสอบอาคาร ไม่ช้าก็เร็ว จริงเหรอ ฮ่าฮ่า รอฉันข้างใน ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ อืม ไม่ต้องรีบ นายไปเถอะ อืม จุ๊บ รอให้นายกลับมา แอบมอง หล่อนเป็นใคร ทำอะไรนะ ฉันคิดว่าฉันเห็นแขกคนหนึ่งในพนักงานสำนักงานของประธาน ดังนั้นฉันคิดว่าฉันจะไปเสิร์ฟกาแฟสักถ้วย ฉันจะทำมันเอง ต่อจากนี้ ไป ไปอย่าทำสิ่งที่ไม่จำเป็น เว้นแต่คุณจะได้รับคำเรียกใช้ ค่ะ ว้าว ลู่เจ้าเหยียน มีหนังสือไม่น้อยเลยนะเนี่ย แต่มีแต่หนังสือที่น่าเบื่อ ไม่มีประโยชน์ เอ๊ะ ชั้นหนังสือนี้ทำไมจู่ๆก็ขยับเอง มีหนังสืออยู่ข้างหลังอีกเหรอ คุณนาย หากคุณเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ชั้นวางหนังสือ ท่านประธานคงจะโกรธน่าดูเลย เบื้องหลังเขียน ตามความสูงเบื้องหลังคิ้วหน้าเทา ความสูงหนึ่งถึงตาหลุมหน้าเทา ถ้าหากมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย โอ้ ขอโทษ ฉันแค่อยากอ่านหนังสือเหล่านี้ฉันไม่ได้คาดหวังประตูหนังสือที่จะเลื่อนไปเอง นี่เอกสารสำคัญหรอ ฉันสัญญาว่าจะไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเป็นเพียงความสนใจส่วนตัวของประธาน ความสนใจอะไรลึกลับขนาดนั้นเลย ปิด ผู้ติดตาของเจ้านาย เจ้ากี้เจ้าการ เจ้าชายครอบครัวงำอยู่ฉัน โอ้ มึงอ่านนิยายรักพระเอก ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ ไป ผมจะไปที่ห้องประชุมก่อน หากคุณต้องการอะไร คุณสามารถโทรไปที่เลขาของประธานาธิบดีบนโต๊ะทำงานของเขา อืม โอเค รู้สึกเวียนหัว เมื่อคืนนี้ฉันนอนไม่หลับ ฉันจะไปห้องน้ำเพื่อลองล้างหน้าให้ตื่น วาง ปึ๊ก ร่วงจากมือ ปัง โอ๊ะ คุณทำอะไรเนี่ย คุณทำลายเสื้อผ้าใหม่ของฉัน ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ ฉันจะจ่ายคืนให้คุณ จ่ายคืนฉัน เธอจ่ายไหวเหรอ คุณแกล้งทำอะไร คุณแสร้งทำเป็นตกเป็นเหยื่อหรือไง คุณเป็นผู้หญิงคนนั้นที่เพิ่งเข้ามาออฟฟิศกับประธานลู่ใช่ไหม คุณมีใบหน้าที่สวย ไม่น่าแปลกใจที่คุณสามารถเข้าใกล้ประธานได้ คุณเป็นใคร คุณต้องการอะไร ไม่อย่างนั้นให้ฉันกรีดหน้าของคุณ และคุณไม่ต้องจ่ายคืนให้ฉันสำหรับเสื้อผ้าเหล่านี้ คุณต้องคิดว่าไง ฮะ คนคนนี้แปลกแต่ร่างกายก็แปลก มาดูกันว่าคุณจะเกลี้ยกล่อมประธานด้วยใบหน้าที่มีรอยบาดแผลเป็นยังไง แย่แล้ว กด ปึ้ง ที เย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 ประธานลู่ฉันอธิบายได้ผู้หญิงคนนี้ชนฉันแล้วทำท่าทีแปลกๆแล้วก็เลยเถียงกันเล็กน้อย ทำไมเธอถึง ทำไมเธออึ้งไม่ฟื้น เธอทำอะไร ฉันไม่รู้เธอเป็นลมเธอเองฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเธอเลย โยนเธอออกไปแล้วจับตาดูเธอ โทรหาหมอมาที่นี่ด่วน ครับ ปล่อยฉัน มันไม่เกี่ยวกับฉันจริงๆ ต่อสู้ ชน ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งได้ได้ไหมประธาน ปัง ปึก ลากเธอออกไป เธอมี เธอไม่มีไข้ ทำไมเธอตื่นขึ้นมา หมออยู่ที่ไหน เธอไม่มีไข้ ทำไมเธอถึงไม่ตื่นขึ้นมา ผมโทรเรียกแล้วครับ เดี๋ยวก็มา อะไรนะ หนีไปแล้ว ภารกิจล้มเหลว คุณเฟิง ประธานลูกของคุณคอยจับตาดูเธอ เข้าใจแล้ว หญิงสาวของตระกูลเฟิง เฟิงลูเกอร์ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วถ้าพากย์ผิดตัวละครก็ขออภัยเหมือนกันนะ พอดีผมจำเสียงตัวละครไม่ค่อยได้เพราะนักพากย์มือใหม่ไงล่ะครับ เอาล่ะมาเริ่มกันเลย เธอไม่ทิ้งร่องรอยไว้ใช่ไหม เธออย่าทำให้ฉันเสียหายล่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลพวกเขาอาจคิดว่าฉันเป็นคนที่คลั่งไคล้ดูเจ้อเหยียน พวกเขาจะไม่ค้นพบสิ่งที่ฉันทำ ตรวจสอบ นายเรียกเขามาได้ยังไง คุณหนานเช้ามาพอดี มีแค่เขาที่มาเร็ว ฉันได้ยินนะ ฉันตรวจสอบเธออย่างละเอียดรอบคอบและฉันสามารถพูดได้อย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแค่นอนหลับ คุย ช่วงเวลาที่ผ่านไป พวกคืน พวกคุณยืนอยู่ข้างๆฉันทำไมกัน เธอรู้สึกยังไงบ้าง เธอรู้สึกไม่สบาย ฉันไม่เป็นไร ฉันนอนเต็มอิ่ม พลังงานฉันกลับมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการที่จะกรีดใบหน้าของฉัน อยู่ที่ไหนล่ะ ฉันจะฆ่าเธอ ข้อมูลบันทึกบริษัทเราเป็นของปลอม ผมได้มอบหมายชื่อให้ทำการตรวจสอบแล้ว เธอหนีไปแล้วเหรอ งั้นช่างมันเถอะ ทำไมอยู่ๆเธอถึงหลับไปได้ล่ะ ฉันไม่รู้ อยู่ดีๆฉันก็ง่วงนอนขึ้นมา หากคุณยังกังวลอยู่ฉันสามารถเจาะเลือดและนำกลับไปตรวจได้นะ ไม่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  เมื่อคืนฉันแค่ไม่ได้นอน แค่เหนื่อยมากเฉยๆ อ๋อ ดีมากเพื่อน เตรียมพร้อมบนฐานเมื่อคืนนี้ นี่คือผู้หญิงที่นายตามจีบเหรอ เรียกเธอว่าพี่สะใภ้ โอเคโอเค ฉันรู้แล้ว ฉันเห็นนายด้วย วิญญาณต่ำน้อยอาจไม่รู้วิธีนัดเดทใช่ไหม ปล่อยให้พี่ใหญ่สอนเคล็ดลับอย่างมันเป็นแบบนี้ พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมนาย ทำไมอยู่ๆนายก็อยากดูหนังล่ะ ข้ามเรื่องทำงานเพื่อเดท อ่ะ ซื้อตั๋วแล้ว หนังสยองขวัญ เธอกลัวเหรอ เราไม่ต้องดูมันก็ได้ ถ้าเธอกลัว เฮ้อ ใครกลัว แค่นี้เอง ดูก็ดูสิ รอที่นี่ ฉันจะซื้อ อะไรก่อน อ้า อ้า ไม่แยแส ฉันกลัวมาก อย่ากลัวเลยที่รัก มันเป็นของปลอมทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะรับผู้หญิงคนหนึ่ง ประธานถอนหายใจ หืม ดึง เปิดหู <laughs> เอาออก <laughs> เป็นไงบ้างเธอกรีดร้องและโยนตัวเองเข้ามาในอ้อมกอดของนาย เคล็ดลับของฉันเป็นยังไงบ้าง ดีใช่ไหม เป็นไงบ้างเธอกรีดร้อง หืม